ครับสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับ channel แมงแปะRiders นะครับผม ก็วันนี้ <coughs> test ไมค์ test 1 2 3 adapt DIY ไมค์ช่องเสียบไมค์ เจาะที่เป็นอะแดปเตอร์มันเลย แล้วก็เสียบไมค์แยก test 1 2 3ตอนนี้พูดกับตัวไมค์ที่อยู่ในแก้ม เอาไมค์มาใส่ไว้ตรงแก้มเลยไมค์แยก test พาเด็กไปเซเว่นปากซอยลองกล้องไปด้วยในตัว นะ กุญแจมาเร็ว ลองกล้องไปด้วย
ขอ
เดี๋ยวดิ
ซื้อกล้องใหม่เหรอ
เฮ้ย จะนั่งนี่พ่อไม่ได้เห็นกล้องดินั่งหลังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นั่งแล้วนั่ง
เฮ้ย เดี๋ยวนะมือถือพ่อ เอาแจมาเดี๋ยวดิ มี พอเราใช้ไมค์ภายนอกเนี่ย
โอ้ไม่ต้องพูดหรอก
ฟังก์ชันที่เป็น เร็วๆอะไร น่าคิดมาพอดี พอเราใช้ไมค์ที่เป็นฟังก์ชัน เป็นไมค์นอกอะ ฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนก็จะหายมันก็จะ ไม่มีไม่ทำงานนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไมค์เราแล้วทีเนี้ย ไมค์ที่ผมใส่อยู่ในแก้มเนี่ย ผมมีทั้งโฟมมีทั้งใส่ขนแมวเข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปอยู่ในแก้ม ในโฟมที่เป็นแก้มหมวกกันน็อกอะนะ อีกชั้นหนึ่ง มันก็กันลมได้ระดับหนึ่งอะนะแต่ว่าก็ยังมีเสียงลมที่มันลอดผ่านชิวหน้าไปบ้าง ก็ถ้าขับแรงๆจริงๆก็ลมยังเข้าอยู่บ้างแต่ก็ ดีกว่าดีขึ้นเลยแหละ คือผมก็พยายามอยากรู้ว่าช่องต่างๆที่เป็น biker นะ เขาเอาไมค์ไว้ตรงไหนกันบ้างผมอยากรู้นะแต่ว่า
เอาไว้ตรงหัว
พยายามหาแล้วอ่ะไม่มีใครทำคลิปเลย ว่าเอาไมค์มันก็เคยเจอคลิปหนึ่งก็นี่แหละคลิปที่เขาบอกว่าไอ้เอาไมค์ไปไว้ในโฟม ในฟองน้ำ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งจริงๆก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่เปิดรถผมมันเป็นรถที่เสียงท่อเป็นท่อเดิมด้วยแหละมันเลยอาจจะ ช่องอื่นที่ผมเห็นตามช่อง biker นะช่อง YouTube ที่เป็น biker เขาน่าจะเอากล้องไว้ตรงปลายคางด้วยส่วนหนึ่งก็มี แต่ปลายคางผมเคยลองแล้ว นี่พาเด็กมาเซเว่น ไปกันเองครับเพราะไม่ได้เข้านะ อันนี้ตลาดแถวบ้าน ผมเห็นแล้วก็ ประมาณว่า คือผมใส่ตรงปลายคางไม่ได้ผมหายใจแรง มันก็จะมีเสียงหายใจฟึดฟัดฟึดฟัด ฟึดฟัดฟึดฟัดเข้าไปในไมค์เลย ตอนนี้ก็ test test 1 2 3โล ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะขนาดไหนนะ แล้วก็ไมค์เนี่ยผมมาไว้ตรงแก้มเลยนะผมสอดก็มาไว้เกือบตรงแก้มเลยตรงกระพุ้งแก้มเลย อยู่แถวๆนั้นนะไมค์อยู่แถวๆนั้นแหละ ไมค์อยู่แถวแถวปลายคางแถวแถวกระพุ้งแก้ม ตรงฟันกรามอ่ะแถวแถวฟันกรามอยู่แถวแถวนั้นเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้ไมค์จะช่วยได้ขนาดไหน แต่ว่าวิธีแก้ผมได้แค่นี้แล้วจริงๆอ่ะ นอกนั้นก็ ไปใช้ ตัว Denoise หรือว่าตัวตัดสัญญาณกวนใน Adobe ช่วยอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวรอเด็กก่อน รอ เด็กไปเข้าเซเว่นไม่รู้ซื้ออะไรกัน โอเคก็กลับกัน ไม่ตกลงมาซื้ออะไรกันเนี่ย
หนูมาซื้อน้ำ
แล้วอยู่ไหน
ร้าน
ฮะ น้ำร้านไหน
ร้านตรงร้านน้ำ ที่ไม่ใช่ร้านเค
น้ำ 20 บาทนะ
30
น้ำอะไร30 บาทวะ
แล้วน้ำผลไม้อะไรตั้ง40ค่ะโดน
ก็บอกแล้วไอ้มา เอา
มีแผนจะกลับมาขายน้ำผลไม้ปะ
ก็มีแพลนอยู่หาที่อยู่นี่ไง
เหรอแล้วจะออกมาทำเลยเหรอ เหรอ
เอาเร็วๆเอาลงไป
จริงเหรอ
เดี๋ยวแวะซื้อน้ำเต้าหู้ก่อนทุกคน ลองเสียงด้วยลองไมค์ไปด้วยน้ำเต้าหู้1 ถุง ตาเขียว ไอ้ ติดเขาจะโดน PDA ไหมเดี๋ยวปิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดน PDA มีได้ชาเขียวแล้วทุกคน ได้ยัง
ได้แล้ว
อะไรเป็นอะไร
ชาช็อกสตรอเบอรี่
โอ้โหน่ากินว่ะ
มากิน
นี่ของเราของเราเป็นชาเขียว
โอ้ยไปเถอะ
ไป เอากุญแจรถนะ โอเคมา นั่งดีๆเร็ว
โอ้เดี๋ยว โอ้ยจะโทรนะ ค่ะ
ระบัว โอเคก็สำหรับคลิปนี้แค่ มาลองไมค์ ว่าไมค์มันจะ ไมค์เข้าไหมพอดีอะแดปเจาะไอตัว tripod ตัวล่องหรือว่าตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น รูน็อตที่เป็นตัวรูน็อตของตัวขาตั้งกล้องหรือว่าขากล้องนั่นแหละ เจาะเลยเจาะดิบๆเลย แล้วก็ให้รูให้พอที่จะให้รูขาไมค์หรือว่าไอ้ช่องแจ็คเสียบไมค์ 3.5 มันเข้าไปได้ ก็ได้อยู่นะมันอาจจะไม่ดูสวยหรอกแต่ว่า ผมก็เห็นคลิปหนึ่งนะในฝรั่งวันก่อนนั่งดูมันเจาะเคสเยินมากเลยเจาะเคสแต่โอ้โหเยินเลยนะ เคสที่เจาะแบบ
พ่อขับรถดีๆ ดูทาง
ใส่สายไฟใส่อะไรเยอะแยะหมดเลย เราแค่เจาะอะแดปเตอร์นะไม่ได้แต่ตัว body ก็ มันก็สามารถ adapt ให้เราใช้กับ ไมค์นอกได้ ถ้าเป็น GoPro มันก็จบนะ GoPro มันซื้อไมค์แยกอะไรก็ง่ายดี แต่พอดีผมเป็นกล้องโซนี่กล้องมันจะเป็นแนวยาว กล้องผมมันไม่ได้เป็นแนวแบบสี่เหลี่ยม โอเคก็ขอบคุณและ สวัสดีครับผม
เช็ดเช็ดเช็ด
มาลงเลย